เขาก็จะมีแบบงานวิจัยมากมายนะที่บอกว่ากลิ่นน่ะกระตุ้นเรื่องความจำนะแล้วก็ป้องกันอัลไซเมอร์นะคะซึ่งปอก็รู้สึกว่าโอเคมันจริงแหละอย่างเมื่อตะกี้ที่พูดถึงเรื่องน้ำมันก๊าซนะก็ทำให้ไปกระตุ้นความจำของปอเหมือนกันว่าแบบเออพอเรื่องแบบน้ำมันก๊าซมันก็มีเรื่องเหานะคะแล้วก็แบบมันความรู้สึกนั้นมันก็กลับมานะว่าแบบเออจำได้เลยว่าแบบคือทำให้เห็นภาพตัวเองเลยว่าเอ้ยตัวเองนั่งอยู่แล้วก็แม่เนี่ยก็แบบเออเอาน้ำมันก๊าซมาหมักให้แล้วก็แบบมาสางผมให้อันเนี้ยค่ะ พร้อมกับกลิ่นที่แบบหืมเพราะว่ากลิ่นน้ำมันก๊าซมันแรงมากแล้วแบบสระผมหลายครั้งมันก็แบบกลิ่นมันก็ไม่ค่อยออกอะไรแบบเนี้ยค่ะอันเนี้ยก็เป็นตัวที่กระตุ้นความจำเนาะแล้วก็ เอ่ออาจจะเป็นความจำที่แบบณตอนเนี้ยกลับรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่ที่ เป็นระหว่างแม่กับปอนะคะที่แบบเออมันมีการเอ่อการดูแลกันการใส่ใจกันอะไรแบบนี้ค่ะ